เขาเลยนะ
นี่นี่นี่อุ้ยโฟกัสโฟกัสดูสิดูสินี่นี่นี่ นี่ขับมาเรื่อยๆเราเจอใครคะ
นี่นักปั่น
ไม่นี่ดูเราวิ่ง40นะ
อืม
เราวิ่ง40
เห็นปะ
อืม
โอ้แต่เขาวิ่งกัน
เขาชิลมากเลยไหม
เท่าไหร่นะความเร็วเท่าไหร่
40นี่ดูเข็มไมล์ดิ
ฮะ 40เหรอ
เฮ้
รถเราขับ40เหรอ
40นะถนนนี่บนถนนนะถนนใหญ่นะ
โอ้ นี่เราขับช้าถูกปะแต่ว่าจักรยานนี่ถือว่า
เร็วมากเลย
เร็วมากอ่ะ
เรามองแบบว่าช้ามากเลย
40นะ
เออคือเราดูรถเราทำไมรถเราขับช้าอ๋อเพราะเรา
เออ
service คนนี้อยู่ <laughs>
เราลองไปวิ่งที่สกายเลนสิ40อ่ะ แทบตายเลยนะ
เออ
ดูแล้วนี่เขาวิ่งมาเกือบ5 นาที10 นาทีแล้วปั่น
จริงๆเขาวิ่งมาตั้งแต่ต้นทางนู่นนะพอดีเมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันเนาะเรามัวกินข้าวเหนียวอยู่ <laughs> นี่
เห็นไหม นี่ โอ้ปั่นเร็วมากเลย
ปั่นเสือหมอบนะคะนี่
นี่เราช่วยบังเขาให้เนี่ยเป็นรถ
โอ้ เท่มากเลยอ่ะ
service ปั่นเร็วน้องฟรี42เลยนะ
เร็ว
เร็วมากค่ะ
ตอนนั้นพ่อไปปั่นตามเขาสูงสุดได้แค่45เองอ่ะที่เขาปั่นกันเป็นกลุ่มๆอ่ะเหนื่อยแล้วนะ
อันนั้นคือเหนื่อยแล้วนะเราคือเราไม่ไหวแล้วเราหมดแรง
ไม่เขาปั่น45นะแบบว่าเขาไปปั่นแป๊บเดียวเองอ่ะแบบว่าแช่ได้ประมาณสัก2-3
อืม
นาทีก็หลุดแล้วอ่ะ
คือเราไม่หนืดพอ <laughs> แรงไม่พอ
ไปละรถข้างหลังที่
ฮะ รถข้างหลังจะจี้เราใช่ไหมเพราะว่าเราขับช้าไปแล้ว เขาก็จะ
เลสอะไรเนี่ยเลสอะไรเนี่ยเลสอะไรกลางเสื้อขนาดทีมไหนไม่รู้เนี่ย
ฮะเสือ
เสือ
เสือสินกลางอะไรสักอย่างใช่ไหมเสือปะ
กลาง ใช่เสือล่ะ
เขาบอกว่า เขาคงบอกว่ามึงจะมาบี้อะไรเราเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราจี้เขาไหมจี้แบบให้เขา
คือ
เอาก็
กวดเราก่อน
คุณพี่
เลข 80
เหมือนเล่น
คุณพี่ปั่นเนี่ยเขาก็จะ
ไม่ไหวแล้ว เอาก่อนฟรีก่อนฟรีก่อน
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ฟรีก่อน
มันเหนื่อยนะถ้าปั่นตลอดอ่ะมันเหนื่อยนะ
แต่เขา ปั่นชิลมากเลยนะ
ฟรีแล้วฟรีแล้ว
ไม่ใส่คีกเลยนะ
ฮะ อ๋อไม่ได้ใส่คลิปเหรอ
ไฟแดงอ่ะ
อ๋อไฟแดงพอดี
แต่มองหันมามองแต่รถคันนี้ทำไมมัน
คุณน้ำบอกว่าคุณคะเอ้ยคุณครับ
รถคันนี้
คุณครับคุณมาตามขับตามผมทำไมครับ
ไม่แต่เราชอบนะดูเขาปั่นแล้วแบบว่าเขาแข็งแรงนะ
อืม
เขาร่างกายเขาแข็งแรงมากเราถ้าเราไปปั่นจริงๆนั้นเราปั่นแค่20ก็เหนื่อยแล้วนะ
อืมเขาแข็งแรงใช่ แต่เขาปั่นนิ่งมากเลยอ่ะ อ้าวไปแล้วค่ะ เราจะเจอกันอีกไหมเนี่ย
เราปั่น20เราก็เหนื่อยตายแล้วนะปั่นแช่นะแบบว่าไม่ใช่ว่าวูบวาบนะ
อืม อ้าวโฟกัสนี่เมื่อกี้เป็นไงตื่นเต้นแทน
ปั่นสัก เดี๋ยวไฟแดงเขาเลี้ยวไปยัง
ลุ้นลุ้นลุ้น
ไม่น่าเลี้ยวนะเขาน่าจะจอดหน้าไฟแดงแล้วก็เดี๋ยวรอออก
รู้เหรอว่าเขาบ้านอยู่แถวไหน
ก็
<laughs>
เดาเดาเอา
ไม่น่าจะเลี้ยวอ่ะ
เมื่อกี้จักรยานเขายี่ห้ออะไร
เดาเดาเอา
เมื่อกี้จักรยาน
สีเหลืองนะเหลืองดำ
สีเหลืองอะไรนะ Infinite
จาว่า Infinite เหรอหรือว่าจาว่า
อืม Infinite ที่เป็นรูป infinity อ่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยว พอเดี๋ยวเขาจอดติดไฟแดงเดี๋ยวก็เจออีก
แน่นี่เติมพลังด้วย โฆษณา
เขาไม่จ่าย
<laughs> เรามีโฆษณาในช่องด้วยฟวิวนี่ ฟอร์มอสิคะ
เขาไม่จ่ายเขาจ่ายไหม
<laughs> ฮะนี่ไงจ่ายเนี่ยเราจ่ายเอง ฟอร์มอพ่องมันเนยกินแล้วสุขภาพดีนะคะ เหรอพี่เหรอ โอ้ยแต่มันอร่อยดีกัส เนี่ย โอเคนะใช้ได้เลยอร่อย รสนุ่มนวลมาก อร่อยแต่ตอนนี้ปั่นไปถึงไหนแล้วไม่รู้
ไฟแดงอยู่
ไม่นานฝ่านะ
ฮะ
หรือไม่เขาก็อาจจะไปกลับรถหรือไม่เห็นยังไม่เห็น
หรือไม่ก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านเสนานิคมไปแล้ว
เขาติดไฟแดง แล้วเขาก็ปั่นไป จังหวัดนนทบุรี
เดี๋ยวเราค่อยตามกันไปต่อนะจ๊ะ ตอนนี้รถออกแล้วนะคะ
แท็กซี่เปลี่ยนออกแล้ว
สงสัยคุณน้าไปแล้วแหละ
เนี่ยยังอยู่
จริงปะ
สีเขียวเสื้อสีเขียว
แสดงว่าบ้านเขาอยู่ตรงนู้นเนาะเขาปั่นเก่งมาก
อุ้ยนี่คุณน้ามาปั่นถึงไหนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่ตั้งแต่เราเห็นเขาตั้งแต่ทางเข้ามานี้
ช็อกโกแลตวิวใช่ปะ
เกือบ5 โลแล้วนะไปจากตรงนั้นอ่ะช็อกโกแลตวิวอ่ะ
ช็อกโกแลตวิวมานี่เลยนะ
เนี่ย
ฮะ นั่นไงเราเจอแล้วเราเจอแล้วเขาวิ่ง
หรือว่าเขาจะปั่นไปเรื่อยๆจนถึงกลับรถเปล่าแล้วเขาก็กลับไปวัดวิว
ไม่ บ้านเขาอยู่หน้าแบบต้องดัก
ค่ะ
ไปปาดหน้าแล้วก็คุยกันไหมแบบ
มา
หยุดแล้วก็สวัสดีครับอะไรเงี้ย
หาเรื่องละหาเรื่องละ
คือปั่นเก่งมากเลยอย่างเงี้ยนี่วิว45นะวิวนี่45
<laughs> ไม่ล่ะ
45
อ๋อ
นี่
6 4 5
เนี่ย เกือบ 50อ่ะ
เขาก็จะบอกว่าคุณครับคุณครับกรุณาไปก่อนครับ
Infinite โอ้แต่
Infinite
สายร้อยข้างในด้วย
หายร้อยเหรอโอ้
แต่นี่จักรยานดีนะ
อุ้ย เราแซงไปแล้ว
ตอนนี้มาเป็นรถ service นำหน้าแล้วกันมา
ตอนนี้เรานำหน้าแล้ว
นี่เดี๋ยวไปดักเขาที่ปั๊มบางจากหน่อย
เคารพธงชาติพอดี เคารพธงชาติแล้ว
ข้างหน้าป่ะบางจาก
โอ้ยเจอ บางจากก็เลยไปอีกนิดนึง
ไปดักคุณน้าที่ปั๊มบางจากโบกเลยบอกว่าคุณน้าขอสัมภาษณ์หน่อยอะไรเงี้ย ปั่นมานานยังอะไรปั่นเก่งเนาะ เร็วไงเพราะรถเราวิ่งเร็วอยู่
เออเมื่อกี้
ปรากฏว่ารถจักรยาน
พ่อรถสีดำเลยเมื่อกี้ใน
ไปแล้วนะคะ
ที่นั้นอะ
แต่ถ้าเราจอดอะรถเขาเฮ้ยนี่อะไรหยิบ